โยโย่สวัสดีครับเอาล่ะครับวันนี้แมวมึน GAMER นะมาเล่นเกม Dynasty Hero นะครับผมอันนี้ก็เลยบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่นี่ครับบุปผาจันทราวันที่2นะเป็นวันสุดท้ายแล้วแล้วก็ตอนนี้คือผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์594นะเหมือนเดิมตอนนี้ผมก็ไม่ได้เน้นเติมอะไรนะครับก็มีนี่มีคันของฟูชีอยู่8อันแต่ว่าเดี๋ยวเราหาเวลาเปิดนะครับหาเวลาเปิดดีๆนี่ก็ยังไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยนะ ช่วงเวลานี้อ่ะกดไปทีนึงก่อนเลยเพราะว่าเรากะเดี๋ยวรอเวลานะครับรอเวลาที่จะกดจริงๆนะครับแต่ไม่ใช่เวลานี้นะครับอันนี้เรากดเล่นๆไปก่อนนะมันเป็นของกดฟรีนะก็เลยใช้ของฟรีไปนะ ก็ไม่ได้เน้นครับของตัวนี้ไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลยนะครับผมอันนี้คือเคยเติมนะแต่ว่าตอนนี้เลิกเติมแล้วเพราะว่าเราไปเติมที่เซิร์ฟเวอร์571แทนนะครับแล้วก็มีบางอย่างที่ผมเป็นการตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์594นะคือตอนนี้ผมเล่นกำเหลงทีม3อยู่ใช่ไหมทีนี้เนี่ย ของผมเนี่ยผมจะให้ดูตรงนี้นะครับขุนพลตรงนี้เนี่ยผมมีขุนพลเห็นไหมว่าผมมีซุนก้วนอยู่1ตัวที่ไม่ได้ลงนะครับแล้วซุนก้วนเนี่ยข้อดีของมันคือของผมเนี่ยบรรลุเซียน1แล้วบรรลุเซียน1แล้วเนี่ย ถ้ามาดูตรงนี้นะครับดูตอนท้ายๆเลยนะครับว่าตอนบรรลุเซียน1น่ะ เนี่ย HP ทั้งหมดเพิ่มขึ้น 20% โจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้น 12% ทั้งหมด เป็น buff นะครับถ้าเราลงเนี่ยเราก็จะได้ buff ตรงนี้ไปนะครับ HP แล้วก็โจมตีด้วยนะครับแล้วก็ซุนก้วนนี่คือ เป็นตัวทองเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ต้องอัปเกรดไม่ต้องอัพดาวไม่ต้องอัพเลเวลอะไรอย่างนี้เหมือนตัวส้มนะครับเหมือนตัวส้มตัวแดงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราลงตัวเพิ่มตัวทองเพิ่มเนี่ยคือเก่งเลยเพราะนั้นนี่ผมก็เลยจะบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ยึดติดกับการเล่นทีม3แล้วนะครับไม่ได้ยึดติดเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาเนี่ยผมบอกเลยว่า ทีม3ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะแต่ข้อผมรู้สึกว่าข้อเสียจะเยอะกว่านะครับสำหรับผมนะ ถึงแม้จะ ใน late game แล้วก็ตามนะผมก็ยังยืนยันนะครับว่ายังไงทีม3เนี่ย ยังไม่ค่อยดีสำหรับผมนะแต่ที่ดีมากๆเลยสำหรับทีม3เนี่ยคือการหลบไปเจอนะผมยังย้ำอยู่ตลอดนะครับการหลบไปเจอของทีม3เนี่ย มาดูตรงนี้นะไปเจอตรงนี้นะเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราจะโดนขับไล่เนี่ยมีโอกาสแต่ถ้าเป้าหมายศัตรูเหลือ3ขึ้นไปเนี่ย เขาตรงนี้ก่อนไปเจอขั้น1นะไปเจอที่ยังไม่ได้บวกอะไรนะจะปล่อยเมื่อเป้าหมายศัตรูเหลือ4ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นทีม3เนี่ยไปเจอมันจะไม่ทำงานนะครับไปเจอมันจะไม่ทำงานแต่ว่าผมจะให้ดูตอนนี้ผมเลเวล110แล้วนะ110แล้วเนี่ย อสูรเทพของผมก็ยังไม่มีไปเจอเลย นี่ อสูรเทพของผมยังไม่มีไปเจอเลยนะครับ มีแค่นี้เลยนะ เพราะฉะนั้นนี่ผมก็เลยบอกเลยว่ากว่าจะมีไปเจอเนี่ย ก็ใช้เวลานานอยู่นะ เพราะว่ามันควรต้องไปเลือกตัวอื่นอยู่แล้วนะครับ ที่ยังไม่ใช่ไปเจอนะ มันมีตัวที่ดีกว่านะครับ ระหว่าง <laughs> นี้ก็กด อัพเลเวลไป นี่ครับ มีตัวอื่นที่ดีกว่าไปเจออีกเยอะนะครับ สำหรับผมเนี่ยก็เลยไปเจอก็เลยยังไม่ได้ทำงานนะครับ ยังไม่ได้ทำงานนะ เพราะฉะนั้นนี่กว่าคนจะมีไปเจอกันเนี่ย คนก็จะมาอัพตรงนี้แทนแล้วนะครับ นี่ปลาสงบจิต ปลาสงบจิตคือได้รับภูมิคุ้มกันเอฟเฟกต์ที่เกิดจากอสูรเทพฝ่ายศัตรูนะ ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นนี่เมื่อคนมีปลาสงบจิตแล้วก็ไม่ต้องกลัวไปเจอแล้วครับ แล้วก็สำหรับผมเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าผมจะลงตัวที่4เลย เพราะว่าพอลงตัวที่4ปุ๊บเนี่ย ได้ค่าพลังรบเพิ่มขึ้นมาแล้ว ตัวกำเหลงเนี่ย ใครคนที่พลังเยอะ พลังรบเยอะเนี่ย จะได้เปรียบมากๆนะครับ จะได้เปรียบมากๆนะ จากที่ผมเคยเล่นให้ดูแล้วนะครับ คนที่พลังรบเยอะจะได้เปรียบนะครับ อ่ะ นี่เราให้ดูเลยนะ พลังรบ 209K นะ 209K นะ เราดูตรงนี้ สู้คนนี้ครับ 208K นะ ให้ดูเห็นไหมกำเหลงเหมือนกัน ทีม4 แต่เขาพลังลบน้อยกว่านะ เราพลังลบเยอะกว่า ดูว่าถ้าเราได้โจมตีก่อนนะ ดูนะ นี่ครับ เราได้โจมตีก่อนนะครับ ไปเจอ เนี่ย กำเหลงเราก็จะตีชนะได้เห็นไหมครับ นี่เราได้เปรียบเพราะว่าเราพลังเยอะกว่านะ แต่ถ้าเราพลังน้อยกว่านะ สู้คนพลังน้อยกว่านี่ คนนี้ชื่อเมเปิลนะ พลังน้อยกว่า เห็นไหม ถ้าเราพลังน้อยกว่า ฝั่งเราจะตีทีหลังนะครับ ฝั่งเขาจะตีก่อน แล้วดูครับ ดูข้อแตกต่างนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ เขาโจมตีก่อนนี่ เห็นไหมครับ ฝั่งเรานี่โดน ฝั่งนู้นเนี่ยเขาได้โจมตีก่อนเนี่ย ฝั่งเราก็จะแพ้นะครับ เห็นไหมครับว่า ข้อได้เปรียบเสียเปรียบมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี่ ผมก็เลยจะทำการเพิ่มตัวที่4ไปเลย ตัวที่4ตัวนี้นะครับ กำเหลง มา ตอนนี้นี่ผมมีขุนพลบิลลิโป้ด้วยนะ แล้วก็ซุนก้วน แต่เราจะลงซุนก้วนมาให้ดูนะครับ แล้วก็ทำใจสักแป๊บหนึ่ง ทำใจแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดลงไปเรียบร้อย เดี๋ยว เอาใหม่ ผมเปลี่ยนตรงนี้มาก่อน เอาซุนก้วนมาลงตรงนี้แทนนะครับ โบ๊ะมาก่อนนะ เพราะว่าเนี่ยครับ เพราะว่ามันยังมีของอะไรพวกนี้ใส่อยู่นะ ก็จะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรไปเยอะนะครับ ซุนก้วน นี่ มาต่อเลยนะครับ นี่ครับ จากที่เห็นนะ ที่เห็นได้ชัดนะครับ เวลาลงซุนก้วนเห็นไหม พลังลบเราเพิ่มนะ จาก 209K นะ เป็น 302K นะ นี่ พลังลบเราขึ้นนะครับ แล้วก็ มา เดี๋ยวขอดูซิ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นม้าสายฟ้าแท้ง ซุนก้วนเราก็จะโหดขึ้นนะ นี่ แล้วตรงนี้ครับ สิ่งที่เราจะลงนะ เราจะลง ดูไหนว่าเสี่ยวเกี้ยวบวก11นะครับ จากพลังรบ 302,000 6K นะ 302,000 6K ผมกั้นใจปุ๊บแล้วผมเอาเลยทันทีนะครับ โบ๊ะขึ้นมาแล้วนี่โบ๊ะ เป็น 304,000K แล้ว 304,000นี่คือพลังรบเพิ่มขึ้นนะ น่าสนใจน่าสนใจ ซุนก้วนตอนนี้ แปลเปลี่ยนเหรอแปลเปลี่ยน มาเราใส่แปลเปลี่ยนเข้าไปด้วย นี่คว้ามาใส่ ตรงนี้ สมาธิตั้งมั่น ใส่ให้ เสี่ยวเกี้ยว โอเค นี่พลังรบเพิ่มขึ้นแล้วก็นี่ใส่ของได้ใส่ไป เดี๋ยวพลังรบก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับจากการใส่ของพวกนี้นะ มาตำราไท่ผิง ตรงนี้ก็จะเป็น ยันเต่า ไปนี่ครับ ขอดูหน่อยโอเค นี่แล้วก็ใส่ ม้าตรงนี้ม้าเลือดเหรอกับม้า โบนัส damage แล้วก็ม้า damage ที่ได้รับลดลง เอาใส่ไปม้าเลือดไป นี่เลย นี่ครับ บางอย่างก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะตรงนี้ก็ ตีบวกเลเวลไปนั่น พลังรบเพิ่มขึ้นอีกแล้วครับพลังรบเพิ่มขึ้นอีกแล้ว นี่เลยมา นี่กดให้ดูกันเลย กดให้ดูกันสดๆมา นี่พลังรบเพิ่มขึ้นอีก2กดไป นี่ครับ 350,000 แล้ว 350,000 แล้วเดี๋ยวมีอะไรให้กดอีกเดี๋ยวดูก่อนนะ49นี่โอ อีกเลเวลหนึ่ง50 55นี่ก็อัพตัวหลักก่อนนะอัพตัวที่ ใกล้เคียงก่อนนะครับนี่ เพิ่มขึ้นก่อนอัปเกรดไปก่อน โอเค55ฝังเพิ่มได้โอกาสต้านคลิมาไป นี่นะแล้วค่อยมาอัพตรงนี้ต่อ ที่เหลืออัพ55นี่ครับพลังรบก็จะเพิ่มขึ้น นี่ พลังรบเพิ่มขึ้นฝังเพิ่ม นี่มีอะไรให้ใส่มากขึ้นเยอะเลยนะ มาฝังอะไรฝังป้องกัน นี่สั่งฝังให้ซุนก้วน อัตราถูกรักษางั้นเหรอ ต้านคลิดีกว่ามา อัตราถูกรักษาก็ได้สีแดง นี่ครับก็มีอะไรให้เยอะนะป้องกันกายไปอัตราถูกรักษาอ่ะ อู้ป้องกันกายเหรอ ขอแล้วกัน ขอเอาให้ซุนก้วนนะ เนี่ยครับก็มีเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยน กันกายภาพ เนี่ยครับพลังรบเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มาดูนะครับ เมเปิลนะจากที่เราแพ้นะทีแรกนะ นี่35แล้วนี่เมเปิลอยู่ไหน โอ้โหพลังโอ้อันดับขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะนี่ครับเมเปิลจากที่เราแพ้นะครับมา ดู เอ้าเดี๋ยว <laughs> ซุนก้วนทำไมเราซุนก้วนเราอยู่ข้างบนเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลงใหม่ ซุนก้วนเราอยู่ข้างบนเฉย แต่ว่า <laughs> โอเคได้โจมตีนี่ครับเห็นไหมว่า เนี่ยครับ จากที่เราแพ้นะครับเราเปลี่ยนเป็นชนะได้เลยเพราะว่าพลังรบเราเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็พลังรบสูงเนี่ยเราได้เปรียบในการโจมตีก่อนนะครับ นี่ พลังรบสูงคือเราได้เปรียบในการโจมตี มาปรับอีกนิดหน่อยปรับนิดหน่อย นี่ครับและทำให้คนอื่นที่เราโจมตีนะก็ ชนะได้นะ ทีนี้ก็มาดูต่อเหมือนเดิมนะครับนี่อันดับ10นี่ขึ้นมาเลยจากที่เนี่ย FC แมวมึนคนนี้นะ เนี่ย ทำให้เรา ได้โจมตีก่อนและเราก็มีโอกาสชนะนะครับมาดู อุ้ยทำไมเขาได้โจมตีก่อน อุ้ย อุ้ย เอาใหม่ เขาได้โจมตีก่อนเพราะว่า35102เอาใหม่ทำไมเขาได้โจมตีก่อนวะ อ๋อเสี่ยวเกี้ยวเราเสี่ยวเกี้ยวเราตีธรรมดาอยู่เมื่อกี้นะเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เราโดนลดโทสะไปนะเมื่อกี้โดนลดโทสะของไอตัว เสือขาวนะตรงนี้นะเพราะนั้นเสี่ยวเกี้ยวเรานี่ มันเป็นเสี่ยวเกี้ยวแดงนะครับนี่แก้ตรงนี้เอาในท่านเอาตรงนี้มานะเอาตรงนี้มาไว้นี้ก่อนนะหรือไม่งั้นแก้ตรงใส่ถุงแพรตรงนี้นะครับใส่ถุงแพรตรงนี้เราเอาถุงแพรกวนอูมาเพิ่มนะอ๋อนี่ถุงแพรเรายังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะก็เดี๋ยวมาใส่ละกันมาใส่ด้วยใส่เพิ่มไป ถุงต่างโต๊ะ เดี๋ยวมีอะไรให้ใส่ใส่เข้าไป โอ้นี่ใส่ได้เพิ่มแล้วด้วยเนี่ยเตียนอูเตียวหุยป่าละโมบหัวโตเหรอใส่ต่างโต๊ะไปเลย ใส่ต่างโต๊ะไป โอ้มีใส่ถุงแพรเพิ่มมามีอะไรให้ทำอีกแล้วมาดีเลยดีนี่ครับพอยิ่งเปิดตัวใหม่ปุ๊บนี่มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยต้องเพิ่มอ่ะตรงนี้ อ่ะใส่เข้าไปแล้วใส่ถุงแพรเพิ่มนะเอาเลือกถุงแพรกวนอูมา1อัน เมื่อกี้แล้วก็ ถุงแพร เมื่อกี้อยู่ไหนต่างโต๊ะมาต่างโต๊ะเมื่อกี้เราใส่ซุนก้วนตรงนี้ด้วยเราจะเอาตรงนี้ด้วยนะถุงแพรอ้วนสุดไม่ใช่อัตราคลิไม่เอา ถุงแพร อุยซีเหรอต้านคลิมาเอาอุยซีมา นี่ โอเค เอาต้านคีนี่เราจะให้ซุนก้วนใส่นะครับแล้วก็นี่เสี่ยวเกี้ยวตรงนี้ มาถุงแพรกวนอูตรงนี้ใส่เพิ่มเข้ามานะ โอเคเมื่อกี้แล้วเราก็เอากลับมาเป็นแบบเดิมได้เอากลับมาเป็นแบบเดิม แล้วตีต่อเมื่อกี้ที่เราตี FC แพ้เพราะว่าเราโดนลดโทสะนะทำให้เสี่ยวเกี้ยวครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ใช้ skill นะครับ ตอนนี้เราเพิ่มใส่กุนอูถุงกุนอูเข้าไปทำให้เนี่ยโทสะเป็น5นะเวลาโดนลดโทสะนะครับเนี่ยลดโทสะตรงนี้เหลือ4ปุ๊บนี่แต่ว่ายังมีเพียงพอที่จะให้ใช้ skill และทำให้กำเหลงนั้นโจมตีต่อได้เนี่ยครับเห็นไหมว่าเนี่ยครับเป็นข้อพลิกเกมเลยนะเนี่ยสำหรับการเล่นนะครับนี่แล้วก็ผมก็ happy มากๆ happy มากๆเลยนะ นี่เลยนี่เลยแล้วก็มีอะไรให้ทำอีกนี่เปิดตัว4แล้ว นี่เลยทำให้พลิกชนะได้นะแล้วก็ผมก็ ผมคิดว่าผมรู้สึก happy นะที่ได้ลงตัว4พลังพุ่งขึ้นอย่างเยอะจริงๆผมนี่อย่างชอบเลยอย่างงงมากๆเลยนะแล้วถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็บอกกันมาได้นะครับผมสำหรับผมวันนี้นะแมวมึน GAMER นะก็ขอตัวลาไปก่อนละกันปิดท้ายด้วยการโจมตีอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยพลังพุ่งเป็นอันดับ10เลยนะจากที่เล่นที่โดนแบบไอ้นี่มาตั้งเยอะนะแต่ว่าอ่ะเหมือนเดิมเราจะมาสู้คนที่พลังเยอะกว่านะครับ คนนี้เขาเล่นสุยจิ้งนิพพาน3เหรอโอ้ มาก็ลองดูนะครับ ทางนี้สุยจิ้งเขาเริ่มได้เริ่มก่อนนะ เป็นยังไงครับ โอ้ยตีเสี่ยวเกี้ยวเราเสี่ยวเกี้ยวเราด้องไปแล้ว แล้วก็เราหายไปหมดเลยนี่ครับ เนี่ยครับ ความได้เปรียบของการที่พลังเยอะก็คือเนี่ยครับ ได้เปิดก่อน พอได้เปิดก่อนปุ๊บยังไงก็มีโอกาสชนะสูงนะ นี่ พอมีโอกาสชนะสูงก็กลายเป็นแบบนี้ไปนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเราตีคนพลังน้อยกว่าเนี่ย เรา ก็ได้เปรียบมากๆเลยนะ สู้ได้สบายเลยนะครับ นี่เหมือนเดิมสู้ได้สบายเลยนะ ก็นะครับสำหรับวันนี้นะแมวมึน GAMER นั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะ พูดอะไรวะลืม สวัสดีครับไปแล้วครับโยโย่